สวัสดีครับห้างนี้ก็ เป็นอีกห้างหนึ่งนะครับ พี่น้องเอามาให้เบิง อันนี้ก็ ถ่ายไกลอยู่ครับ เพราะว่า เอาไม้มาขวางไว้ไม้มาขวางก็เลยย่างเขาบ่ได้นะ อยู่คนละฝั่งต้นมะพร้าวนะครับเอามาไว้ ตัวนี้ก็แม่ก็บ่ใหญ่ปานไหนแต่ว่าแม่หลายแห่งอีหลีนี่ห้างนี่เพราะว่า มันเอามาเลี้ยงก้อนหมูนะครับห้างนี่เอามาเลี้ยงก้อนหมู เอามาเลี้ยงก้อนหมูเลยห้างนี้เอามาแรกๆเอามาแต่ กอไผ่นะครับ อุ่มมาแต่กอไผ่ มาเลี้ยงไว้แต่หน่อยๆห้างนี้ ก็คือสิใหญ่ไปหนาอยู่ดอกเบิ่งทรงตอนนี้ก็ใหญ่แล้วครับตอนนี้ก็รุ่นรุ่นอ่า หมอหมอใหญ่หมอหมอเบอร์เท่าไหร่วะหมอหมอใหญ่ครับหมอหมอไม้ใหญ่ๆนะครับผมก็ จักบุจักเบอร์หมอนะ จักเป็นเบอร์อีหยัง แต่ว่า ห้างใหญ่ครับอยู่ห้างนี้ กำลังต่อเติมนะครับเนาะวิศวกรกำลังต่อเติมแม่มันรอบห้างกระโดดยังว่าแม่ พันกว่าอยู่หรอกแม่มันคิดว่านะ โอ้ให้เบิ่งพี่น้องให้เบิ่ง จังครับแม่นี่จังรุ่นนี้ห้างนี่แบบบอกเลยว่าเด็ดเด็ด สุดยอดอีหลี เป็นความสุขของผมนะครับอันนี้ก็คือมาแบ่งปันประสบการณ์มา แชร์ให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับว่า เฮามีสัตว์เลี้ยงอยู่ใน <laughs> บ้านในบริเวณบ้านนี่ก็ มีความสุขส่ำใดนะครับเป็นอสรพิษ แบบสุดยอดเลยอีหลี เบิ่งความงามของมัน เป็นเอกลักษณ์นะครับ มีเสน่ห์นะครับโอ้สุดยอดอีหลีหันผู้ใดอยากขอโชคขอลาภก็มาขอได้ครับผม เพื่อเขาให้จากแม่สองแม่นะครับ <laughs> ก็ได้งุมหัวแลน เออ เบิ่งครับเบิ่งอันนี้มันมันถ่ายมันหย่อนแสงนะครับมันค่อนข้างที่จะบ่ค่อย ชัดปานใดแต่ก็พอมองเห็นอยู่ดอกผมว่าซ้ำนี่ก็พอได้มองเห็นอยู่ครับงามอยู่งามอยู่ นี่ละพี่น้องก็ผู้ใดอยาก เอาต่อไปพ่อร่างมันไว้หรืออยากนั่นอย่างนี้อยากถามว่าเฮ็ดจังใดเอามาไว้บ้านจังใดจังซี่ก็สอบถามเข้ามาได้ครับผมสอบถามกันได้ทักถามทักทายกันได้ครับผมคุยกันได้พี่น้อง ผมบ่หวงหรอกครับ บอกมันแหละครับว่าเฮ็ดจังไดจังซั่นจั่งซี้นะ หาอยู่หากินนะครับเนาะ ธรรมดาของคนบ้านนอกคอกนานะครับ มีหยังก็กินกินไป มีผักมีปลา มีปูมีปลาก็กินไปคันนี้ก็ผมก็หาต่อหาแตนนะครับแนวผมมักเนาะ <laughs> ความสุขเล็กๆน้อยๆนะครับ อย่างไรก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดติดตามให้นำหน่อยเด้อเพราะว่า มันคือความสุขของผมนะครับ เอามาถ่ายให้พี่น้องได้ชมได้แง่งกันนะครับ เทื่อหน้าเดี๋ยวผมสิไปสอนวิธีหาต่อนะครับ ว่าหาแบบใดจังซี่นะครับ ว่ามันเฮ็ดจังไดคือเอามาได้จังซี่นะเดี๋ยวผมสิ เฮ็ดให้เบิ่งว่าเขาหากันแบบใดหรือว่า เบิ่งลายแนวใดนะครับ พอได้กินอยู่แล้วผู้ใดคันผู้ใดอยากหาผู้ใดอยาก เอาหรือว่าอันนี้ก็คิดว่า พอได้กินอยู่พี่น้อง บ่หวงวิชาแล้วครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้นำแน่พี่น้องก็ม่วนๆกันครับผม โอเคขึ้นฝากคลิปนั่นเด้อพี่น้องเด้อสวัสดีครับผม